เลยของที่นี่
ใช่ ก็เข้าสู่ปีที่ สาม ของ URANUS Clinic แล้วค่ะ ก็เป็นพรีเซนเตอร์มาเรียกว่าเป็นมาช่วงประมาณปีที่ สอง เกือบๆจะปีที่ สาม พอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วก็วันนี้มีพรีเซนเตอร์อีกคนนึงคือน้องอเล็กซ์ ก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้แบบเจอกันตอนที่แบบแรกๆที่มาคลินิกกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา
จนวันนี้ก็น้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยกันอีกคนนึงแล้ว
อา เป็นไงบ้างที่นี่ คือดูแลความสวยเราทุกอย่าง
ครบวงจรยังไงบ้าง
ดูแลตลอดเลย คือจริงๆช่วงโควิดอะต้องบอกว่าเรา เราแทบจะแบบไม่ได้ออกไปไหนกันใช่ป่ะคะ แล้วเราก็ใส่แมสกันตลอดเวลา
อา อา
เราก็ปิดแมสกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ช่วงแรกๆก็คือแบบบางทีเราไม่ได้ไปดูแลตัวเองเลย ก็เลยกลับมาดูแลตัวเองด้วย URANUS Clinic เนี่ยแหละค่ะ ก็มาทดลองก่อนตั้งแต่ต้นเลย
เรียกว่าที่ผ่านมามีอะไรดีทำหมด
ทำหมดทุกอย่าง
ทดลองมาแล้วทุกโปรแกรม
คือ ลองหมดเลย
เข้าใจ
คือก่อนที่แบบว่าจะมารับเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆต้องบอกว่าเราก็ต้องมั่นใจก่อนเนาะว่าแบบทุกอย่างดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อาต้องดูก่อน
ไม่ใช่แบบเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อน
อา
คือเราจะมารับอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าโดยที่เราไม่ทดลองมันไม่ได้เลย เราต้องทดลองให้รู้ด้วยตัวเราเองก่อนถึงจะตัดสินใจที่จะรับอะไร
อืม ได้ออกมาการันเอ่อ
พี่รถเมล์ถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์คนแรก
คนแรกค่ะ
ด้วย
เออ
เออ
คนแรกตอนปีที่สองแล้วนะ
ใช่ไหมครับ
เพราะตอนปีแรกเขาเปิดมาเราไม่ได้แบบมาอยู่ด้วยเลย
เออ
เออ
อืม
เออ
การันตีด้วยชื่อเสียงตัวเองเลย
ใช่อะสิคะเนี่ย อืม
อา ๆ ฝากหน่อยแล้วกัน
อะ
ฝากหน่อย
ค่ะ
ฝากหน่อย แล้วก็อวยพรหน่อย สาม ปี
สาม ปี URANUS Clinic นะคะ ก็อยากให้ทุกคนมั่นใจค่ะ ตอนนี้เปิดไปแล้ว สิบเจ็ด สาขานะคะ ก็มีทั่วประเทศเลย ใครอยู่กรุงเทพปริมณฑลหรืออยู่ในโซนต่างจังหวัด ก็คือตอนนี้มีสาขาทั่ว ทำทุกอย่างได้หมดเลย ตั้งแต่ดูแลรูปร่างหน้าตานะคะ แล้วก็รวมไปถึงสุขภาพด้วย
เออ
หลังๆเปิดมามีเรื่องของการดูแลสุขภาพ เดี๋ยวนี้เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะคะ บุคลิกภาพก็เป็นเรื่องสำคัญด้วย ยังไงก็ฝาก URANUS Clinic ด้วยค่ะ
เข้ามาที่เดียวครบเนาะ
ใช่ ได้ทุกอย่างเลย ครบเลยค่ะ
เอออะโอเค
อาถามถึงคุณ
ขอถามถึงเรื่องท้องใหญ่มากตอนนี้
คุณแม่ ตอนนี้
<chuckles> ท้องใหญ่มาก
อายุ อายุเท่าไรแล้วคะ อายุน้อง
เอ่อ ยี่สิบสี่ วีคค่ะเข้าเดือนที่หกแล้ว
ค่ะ เห็นว่าก่อนหน้านี้คือแพ้หนัก
เออเป็นยังไง?
โอ้โฮ
ถึงขั้นโรงโรงพยาบาลกันเลยที
เออ
โรงพยาบาลเลยค่ะพี่แบบหนูหยุดงานไปหมดเลย
เดียว เออ
คือถ้าสมมุติว่าทุกคนจะเห็นเรา เราทำงานมาตลอด เราไม่ค่อยแบบชอบหยุดงานอะ เป็น
อา
อืม
พวกแบบชอบทำงาน
กลับมางาน
แล้วพอวันหนึ่งแบบตัวเองมันไปทำงานไม่ไหวจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเหงาๆอยู่บ้านน่ะค่ะ
เออ
อาการมันหนักขนาดไหนตอนนั้น?
เออตอนนั้น
เออ มันพะอืดพะอมตลอดเวลา แล้วก็ท้องว่างไม่ได้เลย กินข้าวทุกๆ สอง ชั่วโมง
เออ
วันหนึ่งกินประมาณแบบ เจ็ดแปด มื้ออย่างเงี้ยสามทุ่มก็ยังกินอยู่
หลายมื้อ
เพราะไม่งั้นมันนอนไม่หลับ ตื่นมาตีหนึ่งก็หิว ก็ต้องมาหานมกิน ต้องอะไรอย่างเงี้ย คือกลัวฟันผุก็กลัว
เออ
เพราะว่ามันกินเยอะจนแบบมันรู้สึกว่ากินแล้วก็นอน
เออ อาใช่
กินแล้วก็นอนอย่างเงี้ย มันก็ผ่านช่วงนั้นมาเป็นหนักๆเลย คือมีวันหนึ่งที่แบบเอาหัวลูกออกมาจากพนักพิงไม่ได้
เหมือนบ้านหมุน
อา
เหมือนบ้านหมุน คืออาการแบบบ้านหมุนเลยอะค่ะ ต้องเอาหัวพิงไว้ตลอดเวลา แล้วก็กินอะไรเข้าไปคืออาเจียนหมด น้ำเอาออกหมด
เออ
ก็ต้องไปให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาล
เออตอน
คุณหมอว่าไงบ้างพี่รถเมล์เพราะว่า
คือ
ส่วนใหญ่คนแพ้ก็จะเป็นพวกกินแต่เราเป็นแบบอาการแบบกินต้องกินต้องกินอะไรอย่างเงี้ย
เออ หนักหนัก
ใช่ คือ คือมัน มันประหลาดอะ คือจริงๆแล้วบางคนบอกว่าถ้าแพ้ก็คือบางคนกินอะไรไม่ได้ไปเลยใช่ไหม
อาใช่
หรือถ้ากินได้ก็คือจะกินได้ไปเลยเต็มที่ อันนี้คือแพ้แบบอาเจียนด้วยแต่ต้องกิน
เออ
มันก็เลยแบบ น้ำหนักคือจริง ๆ มันควรจะแบบ เฮ้ย ลดลง อันนี้มันไม่ลดเลยอะ น้ำหนักมันก็
เออ
เราเรา
ยังแบบขึ้น
เป็น เป็นอยู่นาน
ๆ ๆ
เราเกณฑ์
ไหมคะ อาการแพ้
แพ้อยู่จนถึง สิบหก วีก อะค่ะ ก็คือแพ้ตั้งแต่
อ๋อ
หก วีก ที่ หก
อ้อ
จนถึง วีก ที่ สิบหก อะ
สี่เดือน
แล้วเกณฑ์ของน้องแบบว่า
เออ
ปกติน้องอะตัวน้องอะ
เออ
ปกติ
แล้วแล้ว
เออ
ได้บอกลูกไหมคะว่าลูก
พี่รถเมล์ต้องลดอะไรไหมครับ เพราะว่าคุณหมอบางทีแบบว่า ถ้าเกิดแบบไขมันเยอะเออ
กลัวน้ำหนักขึ้น
อะไรอย่างเงี้ย มันต้อง
คือจริง ๆ คุณหมอเขาก็ ตอนเนี้ยเขาเริ่มทัก แล้ว เขาบอกว่าแบบ
เบา ๆ นะ <chuckles>
กลัวเขา เขากลัวจะขึ้นเร็ว แล้วเดี๋ยวแบบ
เออ
ต้องเบาแป้งลงนิดหนึ่ง หรือน้ำตาลตอนนี้อาจจะต้องเบา
เออ
เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวแบบพอกินอะไรเยอะมาก พวกแป้งน้ำตาลเดี๋ยวเป็นเบาหวาน
เออ
เขาก็เลยให้เราแบบค่อย
อืม
ๆ แบบ
งด
เบาลงนิด
เออซึ่งตอนนี้โอเค
ๆแต่ตอนนี้
หนึ่ง
แล้ว
แต่ตอนนี้
ตอน
ตอนนี้
ดีขึ้น
นี้ลงตัวทุกอย่าง
หนู หนูโอเคอยู่ค่ะ หมายถึงว่าแบบ
ตามเกณฑ์
ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าขึ้นมาก แต่หมอก็บอกว่าเบาลงอีกนิดหนึ่ง <chuckles>
แต่อาการอาการแพ้เอ่อ
มีมีอะไรเกินไหมอะน้ำตาลหรืออะไรเกินไหม?
น้ำตาลไม่ค่ะ หมอยังไม่ได้แบบว่าทักเรื่องนั้น ตอนนี้มีเกิน
เออ
อ๋อ น้ำหนักอะค่ะ <chuckles>
แล้วยังมีแบบอากงอาการอยากกิน อะไรอย่างงี้ เหมือนเดิมไหมครับพี่หรือว่ามันเบาลงกว่าเดิม?
ยังมีแพ้อยู่บ้าง
มันหายแล้วตอนเนี้ยแพ้ท้องอะค่ะ
อืม
เออ
คือกินอาหารเริ่มควบคุมได้จากปกติวันละ เจ็ดแปด มื้อ อย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ลงมาเหลือวันละ สาม มื้อได้แต่ตอนท้องปกติบางทีเรากินแค่
เออ
สอง มื้อไง
เออ
แล้วพอตอนเนี้ยมัน มันกลายเป็นพอท้องแล้วกะอยากกินแป้ง
เออ
คือถ้าแบบไม่มีข้าว ไม่มีแป้ง ไม่มีขนมปัง มันรู้สึกเหมือนมันไม่อยู่ท้อง มันไม่อิ่ม
อา ตอนตอนเราป่วย
สามีว่ายังไงบ้างอา
ๆ คุณสามีว่าไงบ้าง ดูแลยังไงบ้าง?
โอ้โฮ
เขา เขาตกใจไหม?
เขาตกใจแล้ว
<chuckles> เออ
เออ
เขาก็แอบถ่ายคลิป เรา บ่อย ๆ <chuckles> คือมัน มัน มันทรมาน มันใช้คำว่ามันทรมานอะค่ะ
เออ
แล้วเขาก็บอกว่าแบบเขาช่วยอะไรไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ร้องไห้แบบ
เออ
"หนูอยากกิน หนูหิว หนูแบบ" คือเขาก็ต้องแบบตี หนึ่ง ตี สอง ยังไงก็ต้องลุกลงมาเอาของให้ก็ต้องปลุก
แต่คือเขาเข้าใจอารมณ์
เรียกว่าดูแลดีเต็มที่
ต้องดูแลเลยมัน มันแบบ
เออ
เออ
ลำบากนิดหนึ่งช่วงนั้น อะไรอย่าง
ตัวเรา
เขาก็คือ
เงี้ย
คิดไหมครับ
เขาเข้าใจฮอร์โมนเราเลยใช่ไหมว่าฮอร์โมนเราเปลี่ยน
ใช่ใช่ หนูก็ไม่รู้ว่ามันคือการแบบฮอร์โมนเปลี่ยน แต่เราไม่เคยท้องเนาะ แม่ท้อง แม่พี่บอลท้อง เขาก็ไม่เคยแพ้ อะไรอย่างเงี้ย
อา
เราก็เลยไม่เข้าใจความรู้สึกว่า
อ๋อ
ท้องแล้วมันเป็นความรู้สึกแบบนี้ ช่วงแรก ๆ นี่คือพอพี่บอลแบบ ถ้าจะมีลูกอีกคนหนึ่งนี่คิดเลยอะ
แต่พี่รถเมล์ไม่ได้ไปศึกษามาใช่ไหมครับ
อ๋อ
เพราะบอก เขาบอกว่าคนท้องแรกอะจะแบบแพ้ท้องหนัก อะไรอย่างเงี้ย เรารู้มาก่อนหน้านี้เปล่า?
ไม่รู้เลยไม่เห็นเป็นเลย คือเพื่อน ร คือรถเมล์อะเคยถามเพื่อน คือเพื่อนเราจะแบบท้องก่อนเราประมาณสักปีหนึ่ง เขาก็เล่าเรื่องชีวิตของการท้องเขาให้เราฟัง
เออ ๆ ๆ
ซึ่งแบบ เฮ้ย ดูชิลอะชีวิตดูมีความสุข
เออ
ไปนู่นไปนี่เขาไม่แพ้เลย เราก็เข้าใจว่า
อา
เออเราคงเป็น
ตรงอย่างงั้น
ต้องไม่แพ้บ้าง
แบบนั้น <chuckles> พังพินาศมากคนเนี้ย
ไม่เลย
อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่แบบ
บอกลูกไหม บอกบอกลูกไหมเบา ๆ กับแม่หน่อย
บอกพูดทุกวันเลยเบา
แล้วเป็นไงบ้างครับ ปฏิกิริยาน้องที่อยู่ในท้อง?
เขาก็เริ่มแบบ ตอนนี้เริ่มรู้แล้ว ก็คือแบบเริ่มมีเตะ เริ่มมีอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรก ๆ ก็ไม่รู้ไง คุย แต่ก็บอกเขาทุกวันนะ
เออ
ต้องออกไปทำงาน คือนั่งออกไปข้างนอกเจอรถติดเราก็เวียนหัวแล้วอะ
เออ
อะไรอย่างงั้น
แต่จริงๆพอเจอเจอหนัก
อันนี้ก็เป็นสาเหตุ
ๆ งี้ แล้ว คนที่ สองจะกล้าอีกไหมคะ จะรอ
คนแรกก็ลำบาก
หรือพักก่อน
ทุก ทุกคนจะบอก บอกว่า พอวันหนึ่งอะเราจะลืม
อา
ลืมว่าเราเคยแพ้มา แล้วเราก็จะอยากมีอีก
อา
เออ ขนาดเราผ่านมาจากแค่ สิบหก จนถึงวันนี้เราก็รู้สึกว่ามันก็
โอเคแล้ว
มันก็ไม่ได้หนักหนามาก เออ เราก็อาจจะพอทนได้ ถ้าจะมีอีกคน
อา
อันอันนี้อันนี้เป็นผ่าคลอดหรือว่าคลอดธรรมชาติ
รถเมล์น่าจะต้องคลอด
วางแผนไงอะพี่?
น่าจะต้องผ่าคลอด เพราะว่าจริง ๆ รถเมล์เคยผ่ามดลูกมาก่อนแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
อาจจะธรรมชาติไม่ได้
ก่อนหน้านี้อาจจะธรรมชาติลำบากด้วยความที่แบบหมอเขาไม่อยากให้มดลูกบีบตัว
อา
อา
เคย
อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่พี่รถเมล์ก่อนหน้านี้ที่แบบว่าท้องแล้วก็ไม่กล้าบอกว่าถือเคล็ดอะไรอย่างงี้ด้วยเปล่าครับ
ด้วยด้วย
ที่ที่ค่อยออกมาประกาศตอนที่มันแบบสี่เดือนแล้วอะไรเออ
ตัวไงสามสี่เดือนแล้ว จริง ๆ ต้องบอกว่าแบบด้วยความที่ครอบครัวด้วยเนาะ ไม่ใช่แค่เราอะ
อ๋อ
บางทีคุณพ่อคุณแม่คนจีนที่บ้าน อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเขาก็อยากจะให้มันชัวร์ที่สุด
อืม
ให้ชัวร์ที่สุดในช่วงแรก ๆ ของแบบการ การท้องก่อนเลย เพราะว่าอัตรา
อืม
หนึ่งถึงสาม เดือนแรกอะ มันมีโอกาสเสี่ยงค่อนข้างสูงในหลาย ๆ อย่างอะทั้งการใช้ชีวิต
เออ
การเดิน การเหิน อะไรอย่างเงี้ย ก็เอาให้ชัวร์ดีกว่าแล้วค่อยบอก
ตอนนี้ดูเพศน้องหรือยังคะ
ดูแล้ว <chuckles> ยังไม่บอก
แต่ไม่ยังไม่บอก
เดี๋ยวค่อยบอกนะ
กำหนดกำหนดคลอดเมื่อไหร่
อันนี้คือบอกบอกตอนไหนบอกแบบตอนคลอดเลย
กำหนดคลอดเมื่อไรคะ?
ธันวาค่ะ
โอ้สิ้นปี
อืม
ธันวาประมาณ
แต่วางแผนอะไรไว้เรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมพี่
วางแผนอืม
หมายถึงแบบว่าโรงพยาบาลมองให้น้องแล้วหรือ
เตรียมเตรียมการ
อ้อ
อะไรอย่างเงี้ยเต็ม
โรงพยาบาลวางแผนแล้วค่ะ
อืม
ได้ได้ชื่อยังคะ
ชื่อคุณสามีตั้งไว้แล้ว แต่ก็แบบเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะมีเปลี่ยนช่วงใกล้ ๆ ไหม อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่เคาะ
คือจะเฉลยวันที่คลอดเลยเหรอครับหรือว่ายังไง
เดี๋ยวก็บอกก่อนแหละค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอ เอา อันนี้เราต้องคุยกันเองในบ้านให้ชัวร์ว่า
อา อา
โอเค
อ๋อ
ยังไง
พี่เราชื่อนี้ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่าเรียกว่าเป็นเพศที่ถูกใจไหมคะ
อืม
ว่าคนแรกอยากได้คนนี้
ถูกใจไหม
อะไรอย่างเงี้ย
ถูกใจคุณสามี <chuckles>
ให้ทายกันก่อนเนาะตอนนี้
ใช่ ทายกันก่อน หลายคนก็พยายามดูท้องว่าแบบ
ท้องกลมท้องแหลม <chuckles>
ท้องทรงนี้ เออ อะไรอย่างเงี้ย ดูไม่เป็นเหมือนกัน
แล้วพี่รถเมล์จะงดรับงานเมื่อไหร่ครับเพราะว่าเห็นพี่รถเมล์เป็นคนบ้างงานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เหลืออยู่อย่าง เดียว แล้วที่ทำค่ะ
ก็คือรายการจัดรายการ
เหลือไปไปข่าวได้อย่างเดียวเลยตอนนี้ข่าวใส่ไข่ได้อย่างเดียวเลย
อืม
เพราะว่าอันอื่นน่ะมันต้องออกไปข้างนอกไง
ลำบาก
เออ
มันลำ บาก มันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ตั้งแต่ตอนแพ้ท้อง ทุกอย่างมันก็เลยหยุดตั้งแต่ตอนแพ้ท้องเลย
อืม
ครับ
อะไรอย่างงั้น
เรียกว่าจะอ่านข่าวจนสุดท้ายเลยไหม วันสุดท้ายเลยไหมคะ?
หนูก็ไม่รู้ <chuckles>
จนเดือนสุดท้ายใกล้คลอดอย่างเงี้ยคิดไว้ไหมครับหรือว่าก็อาจจะพักสักเดือนหนึ่งอะไรอย่างงี้ไหมเพื่อเตรียมตัว
ยัง ยังไม่ชัวร์เลยอันเนี้ย
อา
มันอยู่ที่ว่าเราไปไหวไหม อะไรอย่างเงี้ย
อาสามีบ่นไหมให้หยุดพักก่อน อย่าเพิ่ง หยุดพัก หยุดพักเรื่องงาน
เออเขามีของ
ทำงานเยอะจัง
ไม่ เลย คุณสามีอะชอบให้เราทำงาน
ชอบให้ทำงาน
คือเขา เขาจะเป็นคนรู้ว่าเราแบบไม่ชอบอยู่เฉย ๆแล้วเราก็ไม่อยากแบบนั่งอยู่กับบ้านเฉย
อา
ๆ ไม่ทำอะไร กิน ๆ นอน ๆ มันเหมือนแบบร่างกายมันไม่ได้ขยับเขยื้อน จริง จริง ๆ เขาก็อยากให้ออกไปเดิน ออกไปทำอะไรบ้างเออ
จะได้คลอดง่าย ๆ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาแบบมาดูแล take care อะไรอย่างเงี้ยตามตามงานแบบเวลาพี่ไปจัดรายการอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
ไม่ๆ
เขาเป็น
ๆ ไม่ไม่ค่อยได้แบบตามไปเฝ้าอะไรอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าพี่เขาก็ทำงานของเขา อะไรอย่างเงี้ยนอกจากว่าแบบมีไปบางอันที่เขาหยุดพอดีวันนั้นเขาอาจจะไปด้วย
อา
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มี recheck โทรเป็นห่วง
อา ก็มีเช็กบ้าง แรก ๆ อะเช็ก ตอนนี้อาจจะเริ่มรู้สึกว่า เออ ปกติแล้ว
อ่า
เออ
อา
อืม
เอาจริงตื่นตื่นเต้นไหมมันใกล้แล้ว
ตอนนี้เหมือนเหมือนแบบ
เอ่อ เริ่มมีนิดหน่อยอะค่ะ แต่ก่อนหน้านี้คือแบบ
ชิล ๆ
มันแพ้ท้องอยู่ไง มันเลยไม่ตื่นเต้น
มันลืมความตื่นเต้นไป
เออมันรู้สึกเหมือนนับวันเลยอะว่า เมื่อไหร่มันจะผ่านช่วงนี้สักทีนะ อย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เริ่มแบบพอมัน มันอีกแป๊บเดียว ตอนนี้เวลามันผ่านไปเร็วแล้ว ก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ
โอเคแล้ว
อ่า
อา อย่างตอนนี้มันมีประเด็นเรื่องว่าเปิดไม่เปิดหน้าลูก อย่างเรา
เออเออ
เออ
วางแผนไว้ยัง
เออสักนิดนึง
เออเออ
ไงไว้ไหมคะ?
เรื่องการเปิดหน้าลูก
คือเอาจริง ๆ เลยอะ มัน มันตอบยากมากเรื่องนี้ เพราะว่ามันแต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกัน คือไม่ใช่แค่เฉพาะเรากับสามีด้วยนะคะ
อา
ด้วยครอบครัว
ยาก
ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง อย่างเงี้ย บางทีมันก็ overall ของการใช้ชีวิตกันไป คือของรถเมล์เหมือนครึ่งๆ คือไม่ได้รู้สึกว่าแบบจะต้องจำเป็นต้องเปิดด้วยว่าการใช้ชีวิตของเราเองอยู่แล้วด้วยอะ อย่างตัวรถเมล์กับ กับคุณสามีด้วยความที่แบบเราก็ใช้ชีวิตกันแบบ
ชิล
เรื่อยๆของเราอยู่แล้ว ไม่ได้แบบว่าหวือหวาอะไรที่จะต้องแบบถ่ายรูปอะไรกันเยอะแยะอยู่แล้วประมาณอย่างนั้นมากกว่า แต่ถามว่าถ่ายไหมเราก็เราก็คงมีถ่ายเออ
ก็มีบ้าง
เราก็คงมีบ้าง
แต่ไม่ถึงกับปิดเสียทีเดียว
แต่ไม่ใช่ อา อาจจะไม่ได้ปิดเสียทีเดียวแบบไม่ให้เห็นเลย ใน ในมุมของรถเมล์นะ แต่ของคุณสามีเนี่ยเขาชัดเจนมากว่าแบบโอเค ตัวเขาเองเขาอาจจะแบบไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรลง แต่เขา เขาแล้วแต่เราอยู่แล้วไงเออ
อืม
อะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ
อืม